สวัสดีครับพี่พี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่พี่ได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาสำหรับพี่นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่ ตรงนี้รายการที่หนึ่งแล้วพี่นะ นี่ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นี่ นี่ครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลขสององค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับผมนี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานแซมหมายเลขสองครับผม นะครับนี่ เป็นพิมพ์ฐานแซมหมายเลขสองนะพี่นะ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสาม ตรงนี้หมายเลขสามครับผม นี่ครับนี่ ตรงนี้หมายเลขสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมครับผม นี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมหมายเลขสี่ครับผม นี่ ปีสองห้าหนึ่งแปดครับผมนี่ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่นะนี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขห้า นี่ เป็นเหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงินครับผมนี่ หมายเลขห้าครับผมรายการนี้ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขหกครับผม ปู่ทวดหลังเตารีด องค์นี้หมายเลขหกครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเจ็ดครับผม องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะพี่นะนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตหมายเลขแปดครับผมนี่ นี่องค์นี้ วัดเกตหมายเลขแปดครับผมองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะนี่ นี่หมายเลขเก้าครับผม นี่ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะ นี่ นี่ครับ เป็นเนื้อดินครับผมองค์นี้นี่ นี่ครับเนี่ย เป็นเนื้อดินนะพี่นะองค์เนี้ยสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม พระสมเด็จ หมายเลขสิบครับผมองค์นี้ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขสิบเอ็ดครับผมองค์นี้จะเป็นหลังชอชิงนะ หมายเลข สิบเอ็ดครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบสองครับผม เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด หมายเลขสิบสองครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นหมู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสิบสามครับผมองค์นี้ องค์นี้หมายเลขสิบสามนะ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญช้างหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่จะเป็นเหรียญช้างนะ เหรียญนี้หมายเลขสิบสี่ครับผม นี่เหรียญนี้หมายเลขสิบสี่นะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนหมายเลขสิบห้า รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ครับ หมายเลขสิบห้าครับผม นี่ นี่ครับวัดเกินกฐิน นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหก จอบหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับในองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตหมายเลขสิบแปดครับผม หมายเลข สิบแปดนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้านี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าด้านหลังก็จะเป็นตาแผ่นดินนะพี่นะปีสองห้าศูนย์ห้าครับผมนี่ เหรียญนี้หมายเลขสิบเก้า ปีสองห้าศูนย์ห้า สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไป หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิม นี่ครับนี่ หมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดูหมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผม เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปีสองห้าสามหนึ่งครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้าต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นพระท่ากระดานครับผม นี่พระท่ากระดาน รายการที่สามสิบครับผม นี่ นี่ครับนี่ นี่นะสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ